Little Big Once Upon a Time
เล่าธรรมดาภาษาไทย
Once Upon a Time หมูน้อยสามตัว ได้สร้างบ้าน น้อยสามหลังบ้านหลังหนึ่งสร้างด้วยฟางหลังหนึ่ง สร้างด้วย กิ่งไม้และอีกหลังหนึ่ง สร้างด้วยอิฐ วันหนึ่งก็มีเจ้าสุนัขหมาป่า แต่ตัวใจร้ายตัวร้ายตัวหนึ่งมาที่บ้านของหมูสาม ตัว หมูน้อยทั้งสาม มันโกรธมากและมันก็เป่าลมจนบ้านหลังที่ทำด้วยฟาง ลง
พัง
พังลง จากนั้น เจ้าสุนัขหมาป่า ก็ได้เป่า ลมแรง แรงขึ้นแรงขึ้นอีก จน บ้านหลัง ที่ทำด้วยกิ่งไม้ ก็พังอีก หลังจากนั้น หลังจาก หมูน้อย สองตัว จึงวิ่งไปที่บ้านอีกของพี่ มัน เจ้าสุนัขหมาป่า จงเป่าลมให้แรงที่สุด เท่าที่มันจะทำได้ แต่บ้านน้อยที่แข็งแรง ก็ ไม่ขยับข
ขยับเขยื้อน
ยื่อนเลย เป็น เจ้าสุนัข หมาป่า
เจ้าสุนัขป่าเลย
เจ้าสุนัขป่า จึงคิด จึง ตัดสินใจปีนหลังตางปล่องไฟ
ปีนลง
ปีน ลงตามปล่องไฟ เพื่อจะจับ หมูสามตัวนี้ให้ได้ โอ้ย หมูน้อยสามหมูน้อยที่แสนฉลาดทั้งสาม ได้เอา
อะไรนะหม้อ
หม้อแตนน้ำ
สอไอใสใสไม่อีก
หม้อแตนใส
หม้อใส่น้ำ
หม้อใส่น้ำ ตั้งบนเตาไฟ ให้
เป็นไง เป็นไง ดอเอือดอ
เดือดและ นั้น จากนั้น
คือและนั่น
และนั่น
คือ
คือจุดจบของเจ้า สุนัขป่า ชั่วร้ายนั้น ขอบคุณครับ